ต่อกันที่ความคืบหน้าของคดีอดีตพระอาจารย์คมกันหน่อยนะครับคุณผู้ชมสำหรับคดีดังกล่าวทางผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางออกมาเปิดเผยความคืบหน้านะครับโดยเจ้าหน้าที่ไปค้นวัดซึ่งก็ไปพบเงินสด 80 ล้านบาทเลยทีเดียวนอกจากนี้ยังพบทองคำแท่งมูลค่า 19 ล้านบาทฝังดินซุกซ่อนบนเขาหลังวัดนะครับขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจมั่นใจหลักฐานพบพฤติการยักยอกเงินมาตั้งแต่ปี 2563 ครับ
ครับ
พล.ต.ท.จิรภพ ภูริเดชผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเปิดเผยถึงความคืบหน้าในคดีของอดีตพระอาจารย์คมพร้อมพวกรวม 3 คนร่วมกันยักยอกเงินวัดป่าธรรมคีรีในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาว่าตำรวจสืบสวนพบพฤติการยักยอกเงินของวัดตั้งแต่ปี 2563 แล้วนะครับข้อกล่าวอ้างการนำเงินไปไว้ที่บ้านพักส่วนตัวเพื่อความสะดวกในการใช้จ่ายกิจกรรมต่างๆของวัดตำรวจบอกว่าฟังไม่ขึ้นฮะ
อืม
แล้วก็เส้นทางการเงินเนี่ยพบว่ามีการนำเงินไปใช้จ่ายส่วนตัวนั่นเองครับ การตรวจค้นขยายผลยังพบเพิ่มเติมด้วยว่าอดีตพระอาจารย์คมได้นำเงินไปซื้อทองคำแท่งมูลค่ากว่า 19 ล้านบาทอีกด้วยแล้วก็นำไปฝังดินนะครับหลังวัดแล้วก็เงินสดอีก 80 ล้านบาทก็คือทรัพย์สินเนี่ยมูลค่ามหาศาลจริงๆทั้งเงินสดแล้วก็ทองคำแท่ง ซึ่งท่านผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางระบุนะครับว่าการสืบสวนสอบสวนยังไม่พบว่ามีผู้ร่วมกระทำผิดเพิ่มเติมส่วนการตรวจสอบทรัพย์สินของผู้ต้องหายังอยู่ระหว่างการตรวจสอบขยายผลเพิ่มเติมยืนยันนะครับว่าการดำเนินคดีกับอดีตพระอาจารย์คมเป็นไปตามพยานหลักฐานที่บ่งชี้พฤติกรรมว่ามีการกระทำผิดจริงๆไม่มีการกลั่นแกล้งเพราะว่าเจ้าหน้าที่ทำงานด้วยความรับผิดชอบและรัดกุมนอกจากนี้ก็ยังมีเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปตรวจสอบร่วมกันทุกขบวนการอีกด้วยนั่นเองครับ
ครับ
ชัดเนี่ยคือหนึ่งก็คือเราตรวจสอบเรื่องของ เงินทำบุญเงินบริจาคเงินทำสร้างอะไรต่างๆเนี่ยครับ ก็พบว่าเขาเอาไปซุกซ่อนไว้ ในบัญชีน้องสาว จำนวนมากนะครับแล้วก็นอกจากนั้นยังไม่พอยังมีการไปซุกซ่อน เงินสดอีก51ล้านถูกไหมครับที่ไปค้นพบที่ห้องพักนะครับมีการแพ็คใส่กระเป๋าไว้พร้อมเคลื่อนย้ายนะครับ ตัวพระเองตัวอดีตพระเองก็รับสารภาพนะครับรวมถึงเจ้าอาวาสก็รับสารภาพนะครับซึ่ง ในบัญชีจริงๆแล้วโดยในระบบของวัดนะครับเขามีบัญชีของเขาอยู่แล้วนะครับอย่างวัดเนี่ยมี6บัญชีนะครับถ้าคุณเจตนาบริสุทธิ์จริงเนี่ยคุณก็ใส่บัญชีวัดเลย ไม่เห็นจะต้องไปเอาไปเก็บไว้บัญชีใครเลยก็เก็บไว้ในวัดคุณรับมาใครบริจาคมาก็เข้าวัดทุกอย่างโปร่งใสจะไปทำอะไรก็เอาไปใช้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญเมื่อวานเรามีการขยายผลเพิ่มนะครับ ปรากฏว่าเราก็ไปตรวจสอบพบเพิ่มอีกนะครับก็คือ เจอทองอีก20 ล้านโดยประมาณ19 ล้านแล้วกันนะ19 ล้านบาทนะครับแล้วก็เงินสดอีกประมาณ80 ล้าน ไปซุกไว้บนเขาขุดดินฝังไว้ อันนี้ชัดยังครับ ไปฝังไว้บนเขาหลังวัด ครับก็อันนี้เราเพิ่มได้เพิ่มอีกประมาณ100 กว่าล้านนะครับประกอบกันครับประกอบกันครับก็จากการซักถามด้วยจากการสืบสวนจากพยานหลักฐานจาก พยานด้านอิเล็กทรอนิกส์อะไรต่างๆเราก็ใช้ทุกอย่างประกอบกันในการที่จะไล่ต้อนเขาให้เจอของกลางให้มากที่สุดนะครับซึ่งเมื่อวานก็ถือว่าเจออีก100 กว่าล้านผมใช้คำว่าประกอบกันแล้วนะครับคือเราก็ซักแยกซักไปซักมาจนได้ข้อเท็จจริงออกมานะครับแล้วก็ไปค้นก็ไปเจอ ชัดเจนมีการตอนที่เราไปค้นเนี่ยก็มีเชิญพระเชิญคณะเขาเรียกอะไรคณะสงฆ์นะครับที่ไปตรวจสอบเรื่องนี้เหมือนพระเจเลพระครับก็ไปร่วมกับเราด้วยนะครับ ก็เจอเพิ่มอีก100 กว่าล้าน ประมาณปี 63 ครับ 63 ถึงปีนี้ 66 ก็ประมาณ 3 ปี ครับ ของก็ในบัญชีตกประมาณ70 กว่าล้านที่เหลือนะครับที่เจอในบัญชีประมาณ70 กว่าล้าน ในเงินสดที่เจอในที่พักของน้องสาว50 กว่าล้านนะครับเมื่อวานเจอทองอีกประมาณ20 ล้านเจอเงินสดอีกประมาณ80 ล้าน80 กว่าล้านฝังดิน นะครับก็รวม200 กว่าล้านนะครับ ปัจจุบันอันนี้ที่เจอนะครับไม่รู้ว่ามีไม่เจออีกหรือเปล่า เป็นแท่งนะเป็นแท่งครับ เป็นแท่งครับเขารับสารภาพว่าเขาเอาเงินที่ได้บริจาคเนี่ยไปซื้อทองมา29 ล้านครับนี่อันนี้คือก็เมื่อกี้บอกไปแล้วว่าเพิ่งเจอเมื่อคืนเนี่ยเมื่อค่ำๆเมื่อวานนี้เองก็คือฝังอยู่ บนเขาหลังวัดนะครับ แล้วก็ซุกซ่อนอยู่ครับ ครับก็เราก็ตรวจทุกให้ละเอียดทุกที่ครับก็มีโอกาสแต่ว่าที่เจอมาก็พอสมควรแล้วก็แต่เราก็ไม่หยุดนะครับเราก็พยายามทำให้มากที่สุดเท่าที่ทำได้ก็อยู่ระหว่างสอบสวนนะครับสืบสวนสอบสวนเนี่ยเราเรียนอย่างนี้ครับว่าเราเน้นทำตรงไปตรงมาคือพยานหลักฐานถึงใครเราก็แค่นั้นก่อน แต่ถ้าสืบสวนในอนาคต สอบสวนในอนาคตไปเจอใครที่เกี่ยวข้องก็ดำเนินคดีเพิ่มแจ้งข้อหาเพิ่ม ยังไม่โดนฉ้อโกงประชาชนครับก็เป็นเรื่องของเป็นเจ้าหน้าที่แล้วก็ปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบมีการยักยอกเอาทรัพย์สินไปอะไรเงี้ยครับประมาณยังอยู่ระหว่างตรวจสอบนะครับมันหลายปีก็ใช้เวลาหน่อยนะครับแต่ว่าเราก็ตรวจไปสอบปากคำไปขยายผลไป ครับเดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้าสรุปด้านบัญชีมาก็จะนำเรียนให้ทราบอีกครั้ง คือจริงๆแล้วโดยหลักการเนี่ยการที่ประชาชนมาบริจาคผู้มีจิตศรัทธาเนี่ยเขาบริจาคมาเพื่อพุทธศาสนานะครับก็คือในการสร้างวัดสร้างกุฏิการทำอะไรต่างๆนะครับก็ควรจะมาไว้กองกลางของวัดซึ่งเอาไว้ใช้ตรงกองกลางนะครับแต่ว่าอันเนี้ยก็อาจจะมองบางคนก็อาจจะมองว่าอ้าวนี่ก็ได้บารมีของเขาหรืออะไรก็แล้วแต่อาจจะมองเป็นของส่วนตัวหรืออะไรก็อันนี้ซึ่งก็ไม่ถูกหลักนะครับไม่ถูกหลักครับผมก็จะเรียนว่าอย่างนี้ว่าต้องเรียนว่า พุทธศาสนาเป็นศาสนาที่ดีนะครับแล้วก็พระส่วนใหญ่ ก็จะดีนะครับแต่ก็ทุกธรรมดาครับทุกอย่างเนี่ยก็จะมีพระ บางส่วนหรือว่า ไม่ว่าจะตำรวจหรือว่าองค์กรไหนก็แล้วแต่ก็ต้องมีคนดีคนไม่ดีนะครับแต่ถ้าเกิด ไม่ดีเนี่ยก็ต้องเรียนว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยทางตำรวจสอบสวนกลางเนี่ยเราจะพยายาม ตามจับคนที่ไม่ดีให้ได้มากที่สุดแล้วก็ทำตรงไปตรงมาไม่ว่าเขาจะเป็นใครจะเป็นพระจะเป็นคนธรรมดาจะเป็นนักการเมือง จะรู้จักผู้ใหญ่หรืออะไรหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย ต้องเรียนกันว่า ถ้าเขาทำถูกก็ไม่มีใครไปยุ่งอยู่แล้วแต่ถ้าเขาทำผิดเมื่อไหร่ก็ต้องถูกดำเนินคดีนะครับแล้ว ก็ขอเตือนพระว่า กราบเรียนนะครับว่า <laughs> อยากให้ทำทุกอย่างให้โปร่งใสนะครับก็ประชาชนมีจิตศรัทธาก็อยากให้เอาไปทำนุบำรุงศาสนาทำให้ถูกต้องตามหลัก ของศาสนาพุทธของ คณะสงฆ์อะไรต่างๆนะครับก็เรียนว่าถ้าทำถูกเราก็ช่วยกันส่งเสริมศาสนาซึ่งเป็นศาสนาที่ดีมากนะครับคือผมว่าจากพยานหลักฐานต่างๆเนี่ยมันก็คงตอบคำถามได้ในตัวอยู่แล้วว่ากลั่นแกล้งหรือเปล่านะครับถ้ากลั่นแกล้งเนี่ยโอ้โหของกลางขนาดนี้มันจะไปเอาจากไหนมาใช่ไหมครับ แล้วก็เราก็ยังมีเชิญคณะสงฆ์ที่ทำหน้าที่ตรวจสอบแล้วพวกนี้มาร่วมในการทำงานเชิญสำนักพุทธอะไรต่างๆนะครับ ก็ ผมว่าด้วยของกลางขนาดนี้เงินในบัญชีอย่างเงี้ยมันก็ชัดเจนอยู่แล้วมันก็ไป มันไม่ได้ว่ามาใส่กันวันเดียวมันก็เป็นการสะสมมาในปี 63นะครับเงิน ไปเจอที่บ้านเจอหลังวัดอย่างเงี้ย ผมถามว่าตำรวจจะไปกลั่นแกล้งยังไง ใครจะไปกลั่นแกล้งเขาได้ เราช่วยบ้างนะครับแต่ว่า มันเนี้ยมันไม่ได้ผิดกฎหมายอาญานะครับมันเป็นเรื่องของทางพระนะครับซึ่งมันก็เป็นอาบัติปาราชิกหรือเป็นอะไรก็เป็นเรื่องของ ทางพระเขาว่ากันนะครับ ทางตำรวจก็ทราบมาแล้วก็เราก็ต้องช่วยครับคือหมายถึงว่าเราก็อยากจะช่วยให้เสาหลักของประเทศครับอย่างศาสนาพุทธก็ให้มันอยู่ในมาตรฐานนะครับถ้าเกิดพระที่ไม่ดีที่ ที่ข้างหน้าฉากอาจจะดีแต่ว่าลับหลังไม่ดีเราก็อยากจะช่วยทำให้ข้อเท็จจริงปรากฏออกมานะคือมัน ก็จากที่ข้อมูลที่ผมสัมผัสมาก็ยืนยันว่าเป็นเรื่องจริงนะครับเรามีข้อมูลทั้ง ทุกสิ่งทุกอย่างทั้งตัวเขาเองก็รับสารภาพนะครับแล้วก็ เขาทำอย่างนี้มันมานานแล้วด้วยนะครับก็จริงๆแล้วก็ไม่เหมาะที่จะมาเป็นพระนะครับเท่าที่ข้อมูลคือนานกว่านั้นเลยครับ